เทพยุทธสองโลกตอนที่ 79 พี่หญิงทำไมถึงดูกังวลขนาดนั้นล่ะ ไปดูการแข่งของเจ้าเถอะ ต่อไปจะเป็นการประลองเพื่อชิงอันดับที่หนึ่งโดยไปอี้ฟานจะประลองกับเสี่ยวซือ ลานประลองแห่งนี้ข้าผู้อาวุโสได้เสริมความแข็งแกร่งด้วยยันวิญญาณแล้ว พวกเจ้าสามารถสู้กันได้อย่างเต็มที่ แสดงพลังที่ตัวเองมีออกมาได้เลย ศิษย์น้องไปหมัดวิญญาณของเจ้าน่ะแข็งแกร่งมาก แต่เจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอยู่ดี ใครจะแข็งแกร่งกว่า ใครจะอ่อนแอกว่า มาพิสูจน์กันด้วยฝีมือเถอะ แม้วิชายุทธระดับวิญญาณจะทรงพลังมาก แต่ก็สิ้นเปลืองอย่างมหาศาล ข้าคาดว่าเจ้าคงออกหมัดได้ถึง 4-5 หมัดเท่านั้น ก่อนพลังวิญญาณของเจ้าจะหมดไป หากว่าเจ้าไม่เชื่อ พวกเราก็มาลองดูกันเถอะ วิชาอัญเชิญวิญญาณ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อาวุธของเสี่ยวซือไม่ใช่พัดอย่างนั้นหรอ ทำไมเขาถึงโยนอาวุธทิ้งไปล่ะ ลองดูให้ดีๆสิ นั่นคือพลังวิญญาณนะ เสี่ยวซือทะลวงเข้าสู่ขั้นพลังแห่งวิชาเทพลึกลับได้แล้วอย่างนั้นหรอ แย่ละสิสำหรับนักสู้ขั้นพลังแห่งเทพวิชาลึกลับ ถือเป็นการโจมตีที่เหนือกว่าขั้นตำหนักม่วงมาก ไปอี้ฟานไม่มีทางรับมือได้แน่ เว้นแต่ไปอี้ฟานจะยังมีไพ่เด็ดอยู่ไม่เช่นนั้นหรอก็ เห็นหรือยังนี่แหละคือความแตกต่างระหว่างเจ้าและข้า จงตื่นขึ้น วิชาเพลงกระบี่ลอยนี่เป็นสุดยอดวิชาลับของสำนัก ที่มีเพียงผู้ที่ทะลวงขั้นถึงระดับพลังวิญญาณเทพลึกลับเท่านั้น ถึงจะใช้ได้ ดูนั่นสิ กระบี่เล่มนั้นยังเป็นอาวุธวิเศษระดับหนึ่งอีกด้วยนะ พี่ฟาน งั้นหรือ วิชาเพลงกระบี่ลอยของพี่เสี่ยวก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนะ ไพ่ตายของข้าตั้งใจจะเก็บไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากไม่ใช้ตอนนี้แล้วจะรออะไรได้ล่ะ ดีเลยจะได้ลองดูว่าไพ่ตายของข้าทรงพลังแค่ไหนกับเจ้า มาลองดูของข้าบ้างดีกว่า นะนี่มันกระบวนท่ากระบี่เกิงจิน เขาฝึกมันได้สำเร็จได้ยังไงกัน ข้าจำได้ว่าตอนนั้นข้าให้เขาไปเป็นแค่เพียงเมล็ดเดียวเท่านั้น ถ้าไม่มีสมุนไพรเข็มทองเพียงพอ มันก็ไม่มีทางสำเร็จได้เลย ศิษย์น้องนี่ช่างเล่ห์เหลี่ยมจริงๆ กระบวนท่ากระบี่ของเจ้าช่างอ่อนแอเสียเหลือเกิน จะต้านทานอาวุธวิเศษของข้าได้ยังไงกัน แค่เล่ห์เหลี่ยมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นยังกล้ามาอวดดีต่อหน้าข้า อะไรกันนะอาวุธวิเศษของข้า ไม่ได้การละ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อาวุธวิเศษของข้าจะแตกสลายอย่างสิ้นเชิง เป็นไปไม่ได้ มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่พลังของเขาน่ะอ่อนแอกว่าข้าแท้ๆ กระบี่วิญญาณจงกลับมานี่ โชคดีที่ข้าดึงกลับมาได้ทัน ให้ตายเถอะข้าประมาทเกินไปจริงๆ ไม่นึกเลยว่ากระบวนท่ากระบี่ของเจ้าจะร้ายกาจได้ถึงเพียงนี้ พี่เสี่ยวถ้ายังไม่เอาจริงแล้วก็คราวนี้พี่อาจจะแพ้จริงๆนะ อะไรกันนะหรือว่าเมื่อกี้ยังไม่ใช่กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้าอย่างนั้นหรือ พี่เสี่ยวกระบวนท่ากระบี่ของข้านะยังไม่ได้แสดงพลังที่แท้จริงออกมาเลยนะ นี่มันจำนวนพลังกระบี่เพิ่มขึ้นจากเมื่อกี้หลายเท่าเลยนี่นาณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนที่79สำหรับตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ